สวัสดีครับทุกคนที่รับชมอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะสอนวิธีการตั้งค่าข้อสอบใน Google Form นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถดูคะแนนและดูเฉลยได้นะครับ ในกรณีที่เราทำข้อสอบแล้ว หลังจากนักเรียนทำข้อสอบและกดส่งเสร็จนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าไปปุ๊บ นักเรียนก็สามารถดูคะแนนได้เลยว่าตัวเองได้กี่คะแนน นะครับ ผิดข้อไหนบ้าง นะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้นักเรียนสามารถแคปหน้าจอหรือว่าส่งผลเนี่ยไปให้คนอื่นที่ยังไม่ทำได้นะครับ ก็ถือว่าจะทำให้นักเรียนนี่มีการทุจริตคะแนนนะครับ ดังนั้นเราจะมาปิดวิธีการ ดูข้อสอบกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google Drive ของเรานะครับ แล้วเข้าไปเลือกข้อสอบอันที่เราต้องการที่จะปิดนะครับ ทดลองเอาอันนี้แล้วกันนะครับ เข้าไปที่ข้อสอบเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่า ก็จะอยู่บริเวณ บรรทัดที่3นะครับ 1 2 ตรงนี้นะครับ การตั้งค่า เข้าไปถึงในการตั้งค่านะครับ เราก็จะไปเลือกลบ นะครับ คำตอบ การตั้งค่าสำหรับผู้ตอบก็คือคำตอบที่ผิด เราก็ปิดไม่ให้เด็กเห็นนะครับคำตอบที่ถูกก็ลบเหมือนกัน ค่าคะแนนก็ลบเหมือนกันนะครับ ลบหมดเลยนะครับ ทีนี้เราเข้าไปดูการตอบกลับอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ การรวบรวมอีเมลนี่จะต้องปิดอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเปิดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่านักเรียนต้องส่งอีเมล ซึ่งบางคนถ้าไม่มีอีเมลก็จะส่งไม่ได้ ดังนั้นเราปิดค่านี้นะครับ หลังจากนั้นก็ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละ เราก็สามารถที่จะ ส่งข้อสอบไปให้นักเรียนสอบโดยที่นักเรียนเนี่ย ไม่ สามารถดูคะแนนได้ มาดูวิธีการทำกัน มาดูตัวอย่างหลังจากเสร็จแล้วนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ มาดูกัน นะครับ สมมุติกันนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ ว่ายังเห็นอีกไหม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ส่ง เห็นไหมครับ จะไม่มีการดูคะแนนแล้ว เขาจะให้ดูความแม่นยำแค่นั้นเองนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะครับ โอเคครับ นั่นคือสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะทำได้นะครับ สวัสดีครับ